วันนี้ซ้อมมวยเมื่อยเดี๋ยวมีเกมมาให้เรียนบ่
เกมยังอีก
เอ้ยมีเกมมาให้เรียนอยู่
เอา
เกมห้ามหัวเราะอันนี้บ่เกี่ยวแมนยูบ่เกี่ยว
<laughs>
ไอ้ว่าตอนนี้ก็หัวเราะแล้วห้ามหัวเราะเดี๋ยวว่าไปเรียน
แต่ว่าต้อง
ยิ้มได้ไหม
ยิ้มได้
ยิ้มได้แต่ห้ามหัวเราะ
ห้ามหัวเราะ เกมไม่เล่นซ้อมมาเสร็จแล้วเอากินน้ำไปหลายๆห้ามกลืนเด้ออมไว้ อมไว้
น้ำเย็น
โตไหม
น้ำมันเย็นด้วย
น้ำเย็น
เย็นนี่
อมไว้ เอามึงกิน
ต้มน้ำแข็งไงวะ
บ่ได้ผมน้ำแข็ง ผมได้แต่น้ำ อันนี้ยับเข้ามาใกล้ มาใกล้มายับเข้ามาใกล้ดิลุกเลยยับเข้ามาอีกมานี่ให้ชนนั่นเนี่ยใกล้ๆชนนั่นเนี่ยห้ามก้มหน้าจ้องตรงนี้จ้องไว้ จ้องไว้แล้วจ้องไว้แล้วจ้องไว้ นี่ใจเย็นนะ จ้องไว้ ไม่ใจเย็นนะห้ามหัวเราะ กินนะ
ยำน้ำเย็นแห้ง
น้ำเย็นแห้งอย่าง
เสียวฟัน
โนเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกก็ได้ ยังว่าได้เหรียญนี่
ผมชนะแล้วเนี่ย
อันนี้ยังว่าได้เหรียญนี่
ชนะแล้วเนี่ย
อันนี้ไอ้ตัดสินให้หม่ำชนะเลยนะ
ยังไม่ลืม
เอายังว่าเริ่มยัง อยู่เดี๋ยวนำของไป
โอ้ย
นี่ ไอ้ตัดสินให้หม่ำชนะเลยนะโอ้ยเพิ่งรู้น้ำวันในเหรียญเต็มหรอฟัน
พร้อมยัง
อยู่ไปกรอกน้ำได้กว่าสปอนเซอร์มาเนี่ย
ผมชนะแล้วเนี่ย
เอากินก่อน ทำตัวกับไม้ใกล้มารีทำใจดีๆ I think you win sure โอเคนะใกล้ๆอีกมารีโอเคเริ่ม
ทำไมตกใจ
กูอยากมันปวดน้ำใส่กูเว้ย
ยิ้มตกใจ
มารีแพ้แล้วครับเรียบร้อยไปสารภาพก็
เดี๋ยวเอาน้ำเย็นไม่เย็น
แจงรู้บ่แจงรู้บ่
แกมันเย็นแห้งยิ้มก่อน
เอาเดี๋ยว โอ้เปียกเบิดแล้วนี่อันนี้มันไม่มีน้ำแข็งมันไม่ได้เย็นคักซ้ำมันนั่น
เอาไปต้มบ่
อุ่นไปก่อน
เอาไปต้มมั้ง เอาไปต้มคือผงม่วงมั้ง ลงมาเข้ามาใกล้ๆเลยตรงนี้เลย
อืมอืมอืม
ห้ามพูดใส่ ห้ามหัวเราะโอเคเกมห้ามหัวเราะนะครับเขาไม่อยู่ใกล้ๆนิดนึงมารีโอเคห้ามหัวเราะนะมารีทำหน้าเลย เต็มหน้าผมเดือดเนาะ สำลักเลย เรียบร้อยมารีแพ้ครับ
น่าจะน่าแบบนี้คุ้มนะ
คนชนะบ่คุ้มหรอกแบบนี้
ยังไงมาเนี่ยนะ จะหนาวจะหนาว โอ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามช่องนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด
ซับตะไคร้
ซับตะไคร้
ในช่องเดอะ
MMMR
อันนี้เปียกหมดแล้วนี่ไปเตือนเลยผู้ใดแพ้
Channel
เป็นเส้น
โอ้ย
เส้นเลย
เสียดอหย่างมือ